ดาวอังคารย้ายวันที่ 12 กันยายน 2568 ส่งผลอย่างไรต่อดวงเมืองประเทศไทย และดวงชาว 12 ราศีมาดูกันค่ะ ดาวอังคารจะยกย้ายจากเรือนอริของดวงเมืองประเทศไทยคือราศีกันนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้อุดมเกณฑ์และมหาจักร ไปที่ราศีตุลเป็นตำแหน่งของดาวคู่มิตรของดาวอังคารนะคะ เป็นตำแหน่งประค่ะ ประเทศไทยจะมีความสงบสุขมากขึ้นนะคะ ที่มีปัญหาชายแดนกับเพื่อนบ้านเนี่ยจะลดลงมากและถึงขั้นยุติได้เลยนะคะ จะสุขสงบมากขึ้น คนไทยเนี่ยจะแฮปปี้มากขึ้นค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จะหลุดพ้นจากปัญหา หลุดพ้นจากวันยุ่งๆนะคะ จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวคนรักมากขึ้น ชาวราศีพฤษภนะคะ ให้ระมัดระวังมีปัญหามีปากเสียงกับคู่ครองคนรักนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนได้ ชาวราศีมิถุนนะคะ บริวารเพศชายจะก่อปัญหาให้ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ได้รถยนต์ใหม่นะคะ ได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้มรดก หรือมีบริวารเพศชายเข้ามาที่บ้านนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีเพื่อนใหม่นะคะ มีมิตรดีๆ เข้ามาเป็น connection ดีๆ ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ ชาวราศีกันนะคะ จะได้เงินจากความตาย จากสิ่งเร้นลับ จากการประกันชีวิตนะคะ ได้เงินจากเพื่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าของคุณที่เข้ามาหลายคนเลยก็ได้ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ จะเนื้อหอม มีเพศตรงข้ามมาชอบเยอะนะคะ คนที่ยังโสดอยู่จะมีคู่นะคะ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ต้องโทษหรือโดนคดีความ หรือว่าอาจจะได้ไปต่างประเทศ หรืออาจจะได้ไปวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิฝึกจิตก็ได้ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ จะมีโชคลาภทางการเงินค่ะ ซึ่งโชคลาภนั้นมาจากบริวารนะคะ ชาวราศีมังกรจะมีงานเข้างานเยอะงานปังนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับบ้านเรือน อสังหาริมทรัพย์หรือได้จากญาตินะคะ ชาวราศีกุมค่ะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ ไม่ว่าจะโปรเจกต์อะไรก็ตามนะคะ การเรียนนะคะจะประสบความสำเร็จมากค่ะ ชาวราศีมีนดาวการเงินไปมรณะ ระวังจะเสียเงินจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ให้ทำบุญนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดค่ะ ทำบุญให้โรงพยาบาลนะคะ คนเจ็บคนป่วย สัตว์เจ็บสัตว์ป่วย หรือบริจาคเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ ถ้าคำทำนายของใครดีนะคะ ให้พิมพ์น้อมรับคำทำนาย คำทำนายของใครไม่ดีให้พิมพ์ขอให้ไม่เป็นจริงค่ะ